สัมพันธ์สองพี่น้อง น้องแม็กซ์เวลล์ น้องเอมิลี่ กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล กรณีดาริล ยัง สามีหนุ่มของนักแสดงสาว ซาร่า คาซิงกินี ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวได้ที่สนามบินภูเก็ต ขณะเตรียมเดินทางบินไปภูเก็ตสิงคโปร์ ล่าสุด ผู้จัดการส่วนตัวได้เปิดเผยว่า ตนเองไม่ได้เป็นผู้จัดการดาริล ยัง และก็ดูแลซาร่าแค่เรื่องงานไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัว ความลับของซาร่ามีคนคุยหลากหลาย พอไม่เปิดก็จะไม่รู้ว่าคือใครยังไง แต่รู้ว่าดาริลยังมาจีบมาคุยกับเขา แต่ไม่รู้ว่าจริงจังถึงขั้นไหน พอมีข่าวแต่งงานออกมาเป็นเรื่องที่เขา plan ด้วยกัน ตนก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องแต่งงานเขาเลย ส่วนตอนที่รายการดังสัมภาษณ์ซาร่าเรื่อง Forex ทรี ดี ของสามีเขา มันก็เป็นไปตามกระบวนการ สิ่งที่เขาพูดเรื่องอื่นไม่รู้เขาก็มาพิสูจน์ตัวเอง ตนก็ได้มีการเตือนซาร่าอยู่เหมือนกัน ส่วนงานแต่งงานของซาร่า จริงๆ มีกำหนดงานแต่งงานในวันที่ สิบหก มกราคม เขา plan กระทันหัน ตนกับซาร่ามีนัดกัน แต่ตนติดงานไม่ได้ไปเลยแสดงความยินดีกับเขาเท่านั้น โดยทั้งสองคนจะแต่งงานกันที่จังหวัดภูเก็ต สุดท้ายก็ต้องเลื่อนออกไป ส่วนเรื่องค่าเสียหายไม่ทราบรายละเอียดเลย ตอนนี้ตนก็ไม่รู้ว่าซาร่าจะเอายังไง ซาร่าเครียดมากรู้สึกเสียใจ แต่ไม่ได้บอกว่าเสียใจขนาดไหน เพราะอะไร เรื่องนี้จริงๆ ซาร่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลย แต่เราไม่รู้ว่ากระบวนการต่อไปยังไง ซึ่งถ้ามีอะไรยังไงก็พร้อมดำเนินการตามกระบวนยุติธรรม สำหรับงานต่างๆของซาร่าตอนนี้ต้องดูเรื่องความพร้อมจิตใจของซาร่าด้วย คิดว่าถ้าเขาไม่พร้อมทำงานก็คงต้องเลื่อนออกไปก่อน ส่วนลูกๆน้องแม็กซ์เวลล์เขาก็คุยกับพ่อเขาปกติทางโทรศัพท์ น้องเอมิลี่นั้นก็มีพี่ชายอย่างน้องแม็กซ์เวลล์คอยดูแลไม่ห่าง และก็อยากพูดให้ทุกคนสบายใจว่า ตอนนี้ลูกๆของซาร่านั้นอยู่กับคุณตาและคุณยาย